สวัสดีค่ะ วันนี้มีงานตัวใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นงานมีดกุลข่านะคะ อันนี้ทั้งหมดนี่เป็นงานตีขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 นะคะ ชุบน้ำมันค่ะ การจัดการเหล็กตามกระบวนการเรียบร้อยค่ะ อันนี้เป็นงานกุลข่านะคะ ลูกค้า ตัวด้ามนี่จะเป็นยางกันกระแทกนะคะ เวลาเราจับมันก็จะนิ่มๆหน่อยนะคะ จะมี2เล่มค่ะ ท้ายด้ามนี่คือ <laughs> ยึดน็อตให้นะคะ ลูกค้า อันนี้จะไม่มีหลุดเลยนะคะ รับประกันความแข็งแรงทนทานค่ะ อันนี้เปิดขายที่ราคาเล่มละ 2,000 บาทนะคะ ไม่มีตัวฝักนะคะ ลูกค้า ถ้าสั่งทำฝักราคา 3,000 บาทนะคะ ต่อเล่ม อันนี้เล่มที่1นะคะ ใบยาว 15 นิ้วครึ่งค่ะ ใบกว้าง 2 นิ้วครึ่ง สันหนา 6.5 มิลนะคะ ถ้ารับเล่มที่1พิมพ์ว่ารับ1ได้เลยค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้เล่มที่2ค่ะ ตัวเล่มที่2จะสั้นลงมานิดนึงนะคะ ตัวกาดมือนี่ก็เป็นเหล็กนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ใบยาว 15 นิ้วค่ะ ถ้ารับเล่มนี้พิมพ์ว่ารับ2ได้เลยนะคะ มันก็หนักอยู่นะคะ ลูกค้าอันนี้ เล่มใหญ่มาก ถ้าสั่งทำฝักเพิ่มฝักเป็นไม้พยุงนะคะ ราคาจะตกที่เล่มละ 3,000 บาทค่ะ อันนี้งานขายดีนะคะ ทรงมันจะออกเหมือนซัปปาต้านิดนึงค่ะ แต่ว่าสั้นเนาะ อันนี้ราคาเล่มละ 690 บาทค่ะ มีไม่เยอะนะคะ เหลืออยู่ประมาณ10กว่าเล่มเนาะแบบนี้ อันนี้เล่มที่4ค่ะ ทรงเดียวกันค่ะ จะมีทั้งไม้ประดู่รมดำแล้วก็ไม้ประดู่สีแดงนะคะ อันนี้ก็ราคา 690 บาทเหมือนเดิมค่ะ ส่วนงานอีเน็บแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ10กว่าเล่มค่ะ ตัวนี้นะคะ อันนี้ใบยาว 10 นิ้ว 7 หุนเนาะเกือบ 11 นิ้วค่ะเล่มนี้ ส่วนเล่มที่ 3 กับเล่มที่ 4 แม่ค้าลืมวัดขนาดให้ ตัวนี้ใบยาว 9 นิ้วครึ่งค่ะ แบบเล่มที่ 3 กับเล่มที่ 4 นะคะ ใบยาว 9 นิ้วครึ่ง ใบกว้าง 2 นิ้วครึ่งค่ะ ราคา 690 บาทนะคะ แบบ 3 เล่มอันนี้เล่ม 3 เล่ม 4 แบบเล่ม 5 อันนี้ราคาเล่มละ 690 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้เล่มที่ 6 นะคะ อันนี้เนาะแนวคมมันก็จะเห็นชัดเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ สันหนา 6.5 มิลค่ะ ใบยาว 11 นิ้วครึ่งนะคะ อันนี้ราคา 750 บาทเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้เนาะ ทรงนี้ก็เหลือไม่เยอะนะคะ ลูกค้า เหลือประมาณ 4-5 เล่มนี่แหละค่ะ อันนี้จะมีทั้งไม้ประดู่สีแดงแล้วก็ไม้ประดู่ลมดำนะคะ มาถึงตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นงานลูกค้าสั่งทำค่ะ เป็นงานอีเนปเนาะผิวไฟ ด้ามฝักไม้พยุงนะคะ ปลอกทองเหลืองเนาะ อันนี้ราคาเล่มละ 2,000 บาทนะคะ รับพร้อมที่ลอยเข็มขัดราคา 2,200 บาทค่ะ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจก็ลองทักสอบถามเข้ามาได้นะคะ สำหรับที่สนใจนะคะ หรือว่ามีแบบที่วาดขึ้นมาเองนะคะ ลูกค้าก็ลงส่งเข้ามาสอบถามได้ตลอดนะคะ อันนี้ก็เป็นงานที่ลูกค้าสั่งทำเหมือนกันค่ะ เป็นงานอีเนปผิวไฟนะคะ ด้ามฝักเป็นไม้พยุงค่ะปลอกคอทองเหลืองนะคะ อันนี้ลูกค้าสั่งพร้อมตัวที่รอยเข็มขัดเนาะราคาจะเป็น 2,200 บาทค่ะ อันนี้แม่ค้าก็ยังไม่ได้รัดฝักให้นะคะ นี่แหละ ถ้าลูกค้าสนใจเบอร์ไหนก็แคปหน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาตาม ลิงก์ไลน์นะคะ เดี๋ยวจอยจะปักลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ค่ะ หมดแล้วเนาะ <laughs> อันนี้มีเบอร์ 1 2 3 4 5 6นะคะ มี6เบอร์นะคะ ที่ว่างพร้อมส่งเนาะ จะมี หลายเล่มหลายขนาดนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ